ฮัลโหล แล้ววันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาทำ live streaming นะคะ
Okay, so we have Oi.
Hi guys ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะตารางแน่นๆ จุกๆ ก็เอยเป็น intern อยู่ที่ Pomelo Fashion อยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าวันหนึ่งการเป็น intern ทำอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นเคสที่พิเศษหน่อย เพราะว่าวันนี้ก็จะทำ live stream ของ Chinese New Year Collection เนอะซึ่งก็จะเป็น collection ใหม่ล่าสุดนะคะ เป็น collection แรกของปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยของ Pomelo เนาะบอกเลยว่าชุดสวยมากๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างเมกะบางนานะคะกำลังหาว่า Pomelo อยู่ที่ไหน ซึ่งห้างเป็นห้างที่ใหญ่มาก ไม่ค่อยได้มาด้วย ก็คือเดี๋ยววันนี้เป็นวันที่เอยจะมาทำ live stream นะคะขายเสื้อผ้าคอลเลกชันนี่แหละ เพราะว่ามันเพิ่ง launch เนาะ พี่ที่ intern ก็ชวนให้เอยนะคะมาเปลี่ยนชุดแล้วก็เป็นเหมือนโมเดล แล้วก็เป็น co-host ของ live stream นี้ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็น intern เข้าสู่เดือนที่สามแล้วก็ค่อนข้างนานเฮ้ยนี่เราถึงช็อป Pomelo แล้วทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นที่ที่เรามา live stream กันวันนี้นะคะ คอลเลกชันชุดสวยมาก อันนี้คือคอลเลกชัน Chinese New Year แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย ทำไงดี ฮัลโหล รู้สึกแปลกอะเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ม้วนผมนะคะ เสียงจะเบานิดนึงเพราะว่ามีอยู่ที่ร้านอาหารแล้วก็มีคนเยอะ ถ้างั้นนะคะ ตอนนี้ก็จะพูดถึงการ intern พร้อมกับการไปกินข้าวเนาะ พูดถึงการฝึกงานนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ฝ่าย พี อาร์ Marketing นะคะของ Pomelo ซอสแกะอ๋อได้ละตอนนี้ทำเดือนสุดท้ายแล้ว เป็นเดือนที่สาม แล้ววันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาทำ live streaming นะคะ รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ทำตัวไม่ถูก <laughs> ก็ฝ่ายนี้ทำอะไรนะคะ คืออย่างขาที่เป็นด้าน Marketing อ่ะ จะมีเท่าที่เอยรู้นะ ก็จะมี พี อาร์ Social Media ก็คือลงคิดคอนเทนต์ลงโพส Social Media แล้วก็จะมี Performance Marketing นะคะ ซึ่งก็ดูเป็นเกี่ยวกับตัวเลข boosting ads อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าพูดผิดยังไงก็ <laughs> พี่ๆที่ Pomelo ถ้าใครดูอยู่ก็ฝาก correct ด้วยเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ พี อาร์ and Marketing นะคะ ก็คือฝ่ายที่เคยอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดีลกับ Influencer เนาะลูก Influencer ทั้งหมดที่ที่เราเจอมาเนี่ย ก็จะเป็นทีมของเราเลย พี อาร์ Marketing ที่เป็นคนดีลต่างๆเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่อยากจะ intern ที่ Pomelo เนาะ ให้ติดตาม ไอ จี Life at Pomelo เขาจะลงโพสต์ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ที่เปิดรับ intern ซึ่งที่ Pomelo ก็มี intern เยอะมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองสมัครกันเนาะเพราะว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าเป็นที่ที่ culture ดี culture ดีในเชิงที่แบบว่า เอช อาร์ onboarding ดี ดูแลเราดีมากๆ แล้วก็เหมือนเราว่า benefit ก็โอเคเหมือนกันนะคะ ในเชิงแบบว่าเรื่อง paid internship หรือว่าส่วนลด discount ของของร้านเสื้อผ้าที่เราได้แล้วแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในรุ่นถัดไปแล้ว benefit เราจะมีอะไรแตกต่างกันไหมแต่ว่านี่คือในปัจจุบันตอนนี้นะคะ ของเอยอะทีม พี อาร์ Marketing อะก็คือยื่น resume โดยตรงเลยนะคะ ก็คือหลังจากเห็นโพสต์ใช่ไหมก็กรอก Google Form ที่เอาไว้สมัคร แล้วก็แปะ resume เราไป เขาก็จะเรียกเราสัมภาษณ์เร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก น่าจะแบบหนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็คือจบเลย ก็คือเรียกเราไปสัมภาษณ์เนาะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะถามว่า เอ้ยแบบ past experience ทำอะไรบ้าง เราว่าที่สำคัญอะคือ past experience เรามันอาจจะต้องตรงกับงานที่เราทำที่ Pomelo เนาะ ก็อาจจะต้องดู description job description ดีๆ ของ Pomelo intern ต่างๆ ของแต่ละฝ่ายแต่ละทีม อืม เพื่อดูว่า เอ้ย มันมีงานไหนที่มันสามารถแบบเอ่อเกี่ยวข้องกันได้บ้างนะคะ สัมภาษณ์ส่วนใหญ่ภาษาไทย แต่ก็จะมี section ที่คุยภาษาอังกฤษบ้าง เพราะว่าพอเข้ามาทำที่เนี่ยมันก็จะมีmeeting กับกับทีมที่เป็น Southeast Asia อื่นด้วย ก็คือจะมีmeeting ที่ใช้ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ก็จะมีแบบว่า employees จากอินโดนีเซียบ้าง จากจีนบ้าง จากมาเลมีหรือเปล่านะหรือสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะใช้ภาษาอังกฤษ เขาก็เลยจะสัมภาษณ์เราเพื่อ test ภาษาเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแต่ว่าเราว่าการที่เราโชว์ passion หรือว่าเราชอบสิ่งเนี้ย มันก็น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยอืมน่ากินไหมซีซ่าสลัดอืมขอไปกินให้หมดก่อน แล้วเจอกันตอนถ่ายงานนะคะ
On a store, come shopping with me, Chinese New Year action. Okay, so we have Ei in the live. Hi. Okay, Ei is wearing size.
Size X S.
It covers nicely at the ankle. She's not wearing any heels. So I think that's really good.
And the fabric, it feels really great.
Really cute. Look at her. So cute.
แล้วทีนี้ก็ไปลองตัวไหนจะเอา ก็คือจ่ายเงินแต่ไม่เอาก็คืนเขาเออ
ใช่ไม่เอาก็คืนได้เลยไม่ต้องจ่ายสะดวกมาก
สะดวกมากแนะนำให้ลองดูค่ะ
ฮัลโหล ตอนนี้ก็ลองชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึก respect มาก ๆ คนที่ถ่ายงานเปลี่ยนชุดวันละสิบยี่สิบชุดนะผมรู้สึกว่าเป็นแบบงานที่ใช้ energy เยอะมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเติมพลังกันนะคะ พอดีว่าเอยมีบ้านเพื่อนอยู่แถวนี้นะคะ ก็ จะเติมกำลังใจนะคะ ไป หาหมาบ้านเพื่อนอ้า คือเพื่อนอันเนี้ยเอยเคยไปแล้วไปกับเพื่อนมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง ชื่อมอคค่ามัฟฟิน the Golden นะคะ เป็นหมาที่น่ารักมากเห็นตั้งแต่ตอนที่เด็กจนโตจนมีลูกนะคะ จนแต่งงาน นี่ก็จะไปหาลูกๆเป็นครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นมาก โอเค เดี๋ยวไปหากันนะคะ เย้
จังหวะนั้นเราก็ชั่งใจว่าเราจะเอายังไง เพราะว่า ถ้าเกิดคุณพ่อไม่ไหวแล้วไม่รักษาอะไรเลย
ตลกอ่ะ คือยังเข้าไม่ได้ เพราะถ้าเข้าไปจะโดนหมาจู่โจม
อ่ะเข้ามาก็ได้นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่ค่อย เด็กตัวนี้ชื่อโมจิหรือมัทฉะนะ
ของน้ำโมจิ
โมจิ เคียวอุ้ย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 โดนจู่โจม อันนี้โดนโดนพ่อจู่โจม อันนี้คุณพ่อนะคะ ชื่อ ชื่ออะไรหรอ ฟิน
มีเพลงอะไรที่อยากให้ใช้ไหมไอฟิสเอาอีกแล้ว มึงลุกมึงลุก
ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านของเพื่อนของเอ๋ยนะคาราเบล
และ ซาลอน
ซาลอนค่ะ คุณลูกค้าอยากให้หวีตรงไหนคะ ทำได้หมดทุกทรงเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะเปิดคลิปหมาโกลเด้นให้หมาดู สงสัยอ่ะ
Think they're here to run wild on a totally made up show called Parties in Paradise.
ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ก็เป็นวันหนึ่งที่ค่อนข้าง
เหน็ดเหนื่อย
เหน็ดเหนื่อย hectic สุดๆนะคะ แต่ว่า ก็เป็นวันที่มีความสุขมากเลยวันหนึ่งเพราะว่าก็ได้ทำงานช่วงเช้านะคะ ก็ได้ประสบการณ์การทำงานแล้วก็ได้มาบ้านเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้เล่นกับหมา ดงดงเด่นนะคะ ดงดงโกลเด้น
โดดีดง
ก็ happy สุดๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน แต่ว่า ขอจบ vlog วันนี้เพียงเท่านี้ ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ยาวเท่าไหร่ แต่ว่า นี่คือหนึ่งวันของเอยนะคะ as a pomelo intern yeah แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย